วันหยุดมาถึงอีกแล้วครับ เย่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  ตอนนี้เราอยู่ MRT นะครับกำลังจะไปหาเพื่อน เราจะไปไหนกันก็ติดตามดูต่อกันเลยจ้ะ ใกล้จะได้เจอเพื่อนแล้วตื่นเต้นจังเลยตื่นเต้นจังเลย เจอกันแล้วจ้า แล้วเราก็ได้เป็นคนขับรถเฉยเลย <laughs> โอเค นี่คือหน้าตาของเพื่อนเรานะคะ เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยมัธยมต้นกันเลย แฮ่ไปเที่ยวกัน เป็นคนประเภทที่เวลาจะเดินทางไปไหนต้องมีพระติดตัวตลอด แต่ตัวเองดันลืม ดีนะที่เพื่อนเอามาให้เนี่ย เวลาเข้าห้องพักบ่ายโมงครึ่งนะครับ ตอนนี้เพิ่งเที่ยงกว่าๆ ก็เลยพากันมาเดินเล่นที่หาดหัวหินก่อน หาดทรายขาวจริงๆ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ยังแดดๆอยู่เลย ฝนมาได้ยังไงเนี่ย ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางเข้าไปที่บ้านพักของเรานะครับ ทางก็จะขรุขระนิดนึง เหมือนจะเข้าไปในภูเขาเลย พูดอะไรเนี่ยกูอยู่บนโท อันนี้เรามาถึงบ้านพักของเราแล้วนะครับทริปนี้เป็นทริปมาเที่ยวกับเพื่อนมัธยมนะครับ ตั้งแต่ตอนอยู่มัธยมต้นเลย อันนี้ห้องที่เราอยู่นะครับ100/538ให้เริ่มแต่ข้างหน้าเลย เขามีขอ ให้ครบทุกอย่างนะครับตรงนั้นจะเป็นเตาปิ้งย่าง โซนด้านหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นโต๊ะไว้นั่งกินแบบปิ้งย่างกันตอนเย็นแล้วก็จะเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้เลยครับ มีห่วงยางให้ด้วย ตรงนี้จะเป็นห้องนอนนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างใน อันนี้ก็เป็นโต๊ะให้นั่งเหมือนกันโอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะครับ ปั๊บ โอเคนะครับข้างในก็จะมีคาราโอเกะด้านหน้าเลย แอร์มีครับผมแล้วก็จะเป็นโซฟาแบบนี้ มีโต๊ะนั่งกินข้าวนะครับ นี่ก็จะเป็นโต๊ะสนุกนะครับนี่คือเพื่อนของเรานะครับผม เขากำลังยืนจิ้มโทรศัพท์อย่างเมามัน อันนี้ห้องแรกนะครับ นี่ วันนี้เราคิดว่าเราคงจะได้นอนกันที่ หน้าคาราโอเกะด้วยกันนะครับทั้งคืนนะครับคืนนี้ อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับห้องนี้ก็ เดี๋ยวปล่อยเลย ประมาณนี้นะครับแล้วก็ห้องน้ำ นี่ห้องน้ำก็จะประมาณนี้ ครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นห้องครัวนะครับ เพื่อนเรากำลังล้างถ้วยล้างจานอยู่นะครับผม <laughs> อันนี้ข้างนอกนะครับก็จะเป็น ไม้อ่อนไว้ให้นั่งนะครับแล้วก็ข้างบนเป็นอะไรไม่รู้ยังไม่ได้ขึ้นไปดูเลย ใช่แล้ว ประมาณนี้นะครับ กำลังจะกินข้าว อันนี้คือมื้อเช้าบวกมื้อเที่ยงของเรานะครับ มีส้มตำมีลาบมี ซุปหน่อไม้ลูกชิ้น ไก่ย่างก็มาครับผม แล้วก็กับเพื่อนๆของเรานะครับ โอเคครับไปกินข้าวแล้ว บาย เสบียงของเราคืนนี้นะครับ เต็มที่ครับผม เตรียมพร้อมครับเตรียมพร้อม ช่วงนี้เป็นช่วงถ่ายรูปนะครับ แดดกำลังดีเลย ช่วงถ่ายรูปครับผมช่วงถ่ายรูป ไอ้ตากล้องครับตากล้อง
ละแม่นว่าเดินนางพ่อเดินนางเห็นน้องใจปองละว่า กันเลยได้ เป็นแฟนเป็นแฟนนั่นละแม่นบักอายรับรองได้ว่าฮักชั่วไอ้สิเมารถทั่วพาแม่มาเบิ่งแต่ว่าเงินมาถึงกันเลยมาสามล้อแม่นว่าเดินนางพ่อเดินนางเห็นน้องใจมันปองว่าแม่นตำแหน่งแฟนในใจเจ้ามีไผแล้วลงไปงานเป็นทหารไอ้มาเจ้าลายเอาเนียงมาแลกน้อยจังสิได้เป็นแฟนน้องลา เสียดายที่เราได้มาเจ้า ใจ ใจว่ามีไผ ใจอ้ายจะมา แต่ละแม่อีนางใจรักของอ้าย ตั้งแต่วันที่ได้พบเราอยากสิเว่าแต่
ใส่ไม่เลย
ว่าใส่ไม่ได้สุดบัญชี ขอให้นาต่อเด้อน้องลา เอา จัดไป จบไปแล้วนะครับผม
ลงน้ำนะครับ ตื่นเช้ามาแล้วมาเล่นน้ำด้วยไหม เอาหายไปไหนหมด หายไปไหนหมด มันอยู่ตรงนี้ ว้าว กุ้งหอยปูปลา ว้าว ว้าว น่าอร่อยจังเลย
ปูสด ขนาดตัวนี้มันตายเลยดิ
อู้
โอ้ยฮ้อน
อู้ มันตัวใหญ่มากเลยท่านผู้ชม
น้ำแตกเฉย
มันตัวใหญ่มากเลยครับ เปิดแก้วนะครับเปิดแก้ว ไป
จริงๆเธอน่ะรักเธอรู้เต็มอก อยากจะมาพบโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก รักรักรัก
แดกนะครับผมหมดแก้ว รีบปวดขี้อยู่ด้วยนะครับ ปวดขี้ด้วย เอาไว้ยาวไว้วัน ลงไปลงหมดแก้วครับผมหมดแก้วหรือเปล่าลุยลุยปิดลุย ลุยปิดนะ ลุยครับลุยลุยแน่ๆนะ ตัวโกงลายตัว ลุยลุยปิดนะ หมดแก้วแล้วไปขี้ หมดแก้วเลยครับผม
ตื่นแล้วก็กินต่อครับผม ใส่แต่เช้าเลยครับ มึงก็ไปอยู่ดิ มึงก็ไปกูเห็นว่ามึงไปอยู่ดิมันบอก
วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำร่ำลาเป็นคำสัญญาย้ำเตือนความทรงจำ ความเป็นจริงแม้ หมดเวลาสนุกแล้ว ได้เวลากลับบ้านแล้วสินะพวกเรา เวลามันช่างเดินเร็วจริงๆ กว่าจะนัดเจอกันได้นะทริปล่มไปไม่รู้ว่ากี่รอบ <laughs> ทริปหน้าก็ขอเวลาเก็บตังค์ก่อนแล้วกันนะทุกคน เพื่อนเราไม่เก่าเลยจริงๆ รักพวกมึงนะครับ